ได้วิวมากครับ สมาชิกครับ ยกมือหน่อยครับ อืม เรามาถึงดอยที่สามแล้ว สวยมาก ครับ ตอนนี้เราก็อยู่จุดชมวิวของภูชี้เดือนนะฮะ อันนี้ผมจะเดินขึ้นถึงยอด สุดเลย เห็นไหมฮะ ที่เห็นเป็นเส้นอยู่คือน้ำโขงนะฮะ ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งของประเทศลาว เหนื่อยมาก แต่ว่าเดี๋ยวผมจะเดินขึ้นไปให้ถึง จุดสุดยอดของ อ่า ภูชี้เดือนนะครับ
เย้ เราอยู่ยอดภูชี้เดือนนะคะ เรามาถึงได้เพราะพี่วิเชียน เป็นคนขับรถกระบะพาเราขึ้นมาถึงภูชี้เดือน พี่วิเชียนขับรถสุดยอดมาก แนะนำตัวเองเลยค่ะ
ครับ ผมวิเชียรนะครับ คนรับส่งขึ้นภูชีเดือนครับ จากถนนลาดยางถึงที่จอดรถภูชีเดือนครับ
มีที่พักด้วยใช่ไหมคะพี่
ใช่ครับ มีที่พักด้วย
ที่พักชื่ออะไรคะ
The Honeymoon F ภูชีเดือนครับ
The Honeymoon F ภูชี้เดือน
ครับ
โทรมานะคะ
ครับ
ฝากเบอร์ไว้ด้วย พี่เบอร์ไลน์ติดต่อ
ศูนย์เก้าห้า สี่สี่แปด หกแปดสามหนึ่ง
ใครมาภูชี้เดือนอันนี้ น่าจะนักท่องเที่ยวไม่ค่อยเยอะ ภูใหม่ วิว สามร้อยหกสิบ องศา ใครไปภูชี้ฟ้าแล้วไม่สะใจมานี่เลยค่ะ ภูชี้เดือนติดต่อพี่วิเชียรนะคะ สุดยอดมาก ดูวิวเลยค่ะข้างหลัง มาเรามาดูกัน
โอเค
อันนี้ เรามาประเดิมป้ายนี้เป็นคนแรกนะคะ ยังไม่มีประเทศไทย ประเทศลาว ประเทศใดๆอยู่ตรง <laughs> ป้ายอันนี้เลย
นี่จะขึ้น
แล้วก็เดี๋ยว อันนี้เป็นน่าจะใหม่มากเลยภูชี้เดือน
ชื่อ
ยังไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวใช่ไหมคะพี่คะ
ครับใช่
อ่า แต่วิวสวยมากเลยนะคะ สามร้อยหกสิบ องศา ใครไม่มาถือว่าพลาด จริงๆ เย้
เอ้าทำป้ายด้วยเหรอ
เดี๋ยวเราจะกลับมาใหม่ค่ะ สวยมากประทับใจที่สุดในสามโลก <laughs> นี่เรามาดูกันนะคะ วันนี้ที่พักที่ภูชี้เดือนของพี่วิเชียร
ถ้าคุณไม่ให้เราเปิดไฟ
The Honeymoon ภูชี้เดือน
ทุกห้องมันจะปิดไฟ
มาเรามาดูห้องกันค่ะ
ข้างหลัง
นี่ห้องใหม่มากนะคะ
เขาบอกว่าถ้าไม่มีไอ้เนี่ย
ห้องน้ำอยู่ทางขวา
ถ้าไม่มีห้องโหลดเงิน โล่ง
สวยงาม เตียงนอน มีผ้าขนหนูให้พร้อมเรียบร้อย เรามีทีวีนะคะ
รีบบอกก่อน
และที่สำคัญคือ วิวแสนล้านค่ะ วิวสวยมาก มีไร่กะหล่ำอยู่ข้างหลัง ตอนเช้านี่ทะเลหมอกเต็มเลยใช่ไหมคะพี่วิเชียรคะ
ครับครับ
กลางคืนดูดาว
อ่ากลางคืนดูดาวได้ เห็นใช่ไหมคะคืนโห
ครับ
ฟ้าเปิด ภูเขา วิวสวยมาก วิวสวยจริงๆ อย่าลืมนะคะ The Honeymoon มาภูชี้เดือนต้องมาพักที่นี่ค่ะ
ส่วนมากเขาจะชอบห้องหก ดินแล้วก็ห้องห้าเงี้ย
อ่า
สองห้องนี้จอง <laughs> ช่วงนั้น
สองห้องนี้จอง
ครับช่วงนั้นนี่จองสองห้องนี้เต็ม
ค่ะ
ขอห้องริมดีกว่าเงี้ย
ขอห้องริม ห้องหกกับห้องห้านะคะ พี่วิเชียรบอก <laughs> สวยวิวสวยจริงๆค่ะ วิวสวยมากๆ วิวสวยมากๆ